คนเขียนบทกลิ่นกาสะลองอธิบายชัดทำไมกาสะลองถึงไม่ได้ไปเกิด เข้มข้นตั้งแต่เปิดเรื่องและจบเรื่องอย่างประทับใจคอละครสำหรับ แฮชแท็ก กลิ่นกาสะลอง อี พี สิบห้า ตอนจบบริบูรณ์เมื่อคืนที่ผ่านมา แม้ว่าช่วงเวลากลางๆเรื่องจะทำเอาคนดูถึงกับเครียด เพราะอีนายสองปีบร้ายเหลือทน ส่วนกาสะลองก็ถูกกระทำอย่างน่าสงสาร จนเกิดคำถามทั่วโลกออนไลน์ ว่าสองปีบชั่วร้ายขนาดนี้ทำไมเกิดใหม่ยังได้ดี ปานดากันพัฒนกุล ผู้เขียนบทโทรทัศน์ละครกลิ่นกาสะลอง ก็ได้ให้คำตอบเรื่องนี้ว่าสาเหตุที่กาสะลองไม่ได้ไปเกิดใหม่ เพราะเขาติดอยู่กับสัญญา เขาไม่ได้ไปไหนหรอก เพราะเสี้ยววินาทีของลมหายใจสุดท้าย เขาไม่มีใครจริงๆ แล้วคำสัญญาของพระเอกที่จะกลับมาหา แต่กลับหายไปไหน พระเอกอยู่กับใคร คงจะลืมเขาไปแล้ว เขาต้องตายอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ด้วยเหตุนี้จึงไปไหนไม่ได้ ในขณะที่ตัวละครอื่นก็มีชะตากรรมเช่นเดียวกัน แต่ไปได้เกิดใหม่ แล้วผีกาสะลองรู้ว่าหมอซับมาเกิดใหม่เป็นคุณหมอธินกิจ และสองปีบเกิดมาเป็นพริมพี่ เขายอมไม่ได้หรอก เพราะในชาติที่แล้วเขาตายไปในความรู้สึกว่าหมอซับไปอยู่กับสองปีบแล้วทิ้งให้เขาตายเมื่อชาติภพใหม่กลับขึ้นมาสองคนนี้ได้เป็นคู่มั่นคู่หมายกัน แล้วจะอยู่ด้วยกัน เขาก็ทนไม่ได้ เขาจึงต้องดึงตัวพระเอกซึ่งเคยสัญญาไว้ว่าจะอยู่ด้วยกันชั่วฟ้าดินสลาย ให้กลับมาเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นวิญญาณของกาสะลองจึงเป็นผีที่น่าสงสาร และมีเหตุผลในการรอคอย อย่างไรก็ดีในท้ายที่สุดกาสะลองก็ได้ไปเกิดใหม่ และได้กลับมาเจอกับอ้ายหมอซับอีกครั้ง ด้วยนักแสดงคนเดิม รวมแล้วเรื่องนี้สาวยาย่าอุรัสยารับไป หก คาแรคเตอร์เต็มๆ